โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับแล้วผม <laughs> ได้เจอกับพี่เต้ยครับผมสวัสดีพี่เต้ยCH ด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชายสวัสดี FC ทุกคนนะจากช่อง Shiro Kung สุดหล่อของน้องภูมินะครับ
ครับสวัสดีครับผมก็เดี๋
<laughs>
ยววันนี้นะครับ จะพาพี่เต้ยแล้วสอนเทคนิคการ PVP สักนิดนึงนะครับแล้วก็พาพี่เต้ยแกไปล่าค่าหัวนะครับวันนี้เอาสัก 3M ใช่ไหมพี่จะขึ้น 3M เนาะ
ได้ได้อีกแค่แสนเดียวครับน้องชาย
อ๋อแค่แสนเดียวนะครับโอเคครับพี่ชายจัดไปครับเดี๋ยวผมอาจจะแบบว่าสอนไม่ค่อยรู้เรื่องนะพี่ผมอาจจะสอนมึนๆนะ <laughs> พี่เต้ย
ได้ได้ชิลชิลพี่ดูคลิปมาแล้วพี่เข้าใจสไตล์อยู่
อ๋อเข้าใจสไตล์อยู่โอเคครับผมก็อันนี้พี่เต้ยเล่นเป็นผลอะไรครับเล่นผลเสือดาวใช่ไหม
ใช่เรื่องสุดสัปดาห์พี่อันนี้ไปแล้วนะออนไลน์ไปแล้ว
เสือดาวนะ อันนี้สายผลนะพี่
ใช่พี่น่าสายผลเลย
อ๋อสายผลโอเคครับโอ้นี่ไงร่างเสือดาวสุดเฟี้ยวนะครับผม
มีหมวกด้วยนะ <laughs> มีหมวกด้วย
อ๋ออันนี้เป็นไอครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมแบบสอนยูทูบเบอร์ PVP อะไรเงี้ยเพราะปกติผมเป็นคนแบบสอนคนไม่ค่อยรู้เรื่องอะพี่คือแบบมึนๆอะ
เอาใช่เอาแค่บอกเสียพี่เต้ยอย่างงู้นอย่างงี้ก็ได้เออ
<laughs> โอเคได้ครับพี่
โอ้ อยากได้ผลเสือดาว ทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม3หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผม
ก็คือพี่คือไม่ต้อง PVP เขาเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้ครับพี่เอ้ยเดี๋ยวให้ PVP กับเรชินอนก็ได้ครับ
โอเคโอเคเอาในพี่ได้นะ
ได้ครับก็เดี๋ยวพี่เต้ยเปิดปิดเคนเป็นไหมครับ
เป็นอยู่กับ E ใช่ป่ะ E เปิดปิด
ใช่ครับถ้าเล่นสายผลคือเปิดปิดเคนไม่ต้องก็ได้ครับพี่แต่ถ้าเกิดเล่นสายดาบก็มันต้องเปิดปิดเคนใช่เพราะสายผลคือส่วนใหญ่คนเล่นสายผลนะเพราะผมเจอมานะเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเคนค้างกันประมาณนี้
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค
แต่ เปิดปิดก็มีพี่เปิดปิดไว้ก็ดีครับ
เออแต่ว่าพี่กลัวโมจิเดี๋ยว
อ๋อโกโมจิเนาะใช่ไหมเดี๋ยวผมลองไอสาธิตโมจิให้พี่ดูว่ามันหลบยังไงแต่แบบเขา
เออใช่ โอ้ยมีถาวรเลยเหรอเนี่ย
ครับแบบคร่าวๆนะพี่แบบมันอาจจะไม่ได้หลบไปเนี่ย
แล้วรุ่นใหญ่มาสอนพี่ก็ได้อยู่
อ๋อโอ้ไม่ได้รุ่นใหญ่ขนาดนั้นพี่
เอาละ เอาละพี่บอกนะลูกศิษย์ชิโร่นั่นน่ะบอกเดียว
โอ้โห โอ้ยผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นพี่ผมก็แบบมีตายมีชนะแพ้
โอ้โหดูค่าหัว30 ล้าน
<laughs> ผมก็มีตายมีชนะบ้างครับพี่เดี๋ยวผมให้ดูนะพี่skill
โคตรเยอะ
C นะที่มันจะควงๆใช่ไหมพี่อันนี้พี่ปิดฮาคิไว้ก่อนนะ
ใช่
พี่ปิดฮาคิไว้ก่อน
เอาเปลี่ยนกี้ก่อนโอเคโอเค
ปิดไว้ก่อน จังหวะควงพี่อย่าเพิ่งเปิดนะแล้วจังหวะบึ้มพอบึ้มปุ๊บพี่เปิดได้เลย
อ๋อประมาณนี้ใช่ปะโอเค
ใช่ครับเพราะว่าไอ้ skill C โมจิเนี่ยมันเวลาจังหวะมันระเบิดใช่ไหมนั่นแหละมันจะเคนมันจะแตกถ้าเกิดเราเปิดไว้นะ
อ๋อมันก็จะกดอันนี้ไม่ทันเปิดอีกรอบไม่ทันใช่ปะ
ไม่พี่มันคือเคนมันจะดับไปเลยครับนะเดี๋ยวพี่ลองปิดเคนนะแล้วเปิดจังหวะแบบตอนที่
อ๋อ
skill มันทำ damage สุดท้ายแล้วพี่ค่อยเปิดเดี๋ยวพี่ลองใหม่
โอเคโอเค
พี่อุ้ย ปึ๊บแล้วผมลอง skill แม่พี่อันนี้มันเคนพี่หลบป่ะเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้พี่กดทันอยู่
เออใช่เห็นไหมพี่ถ้าเกิดพี่เปิดรู้จังหวะเนี่ยมันก็จะ combo หมัดใส่ไม่ได้แบบเมื่อกี้เลย
อ๋อต้องกดแบบพอดีเป๊ะๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าแบบพี่เจอ
โอ้โห
combo อย่างนี้ของโมจินะพี่ก็ไม่น่าจะรอดแหละเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย <laughs> เอ็กจับแล้วก็เนี่ยโอ้โหคือแบบถ้าเกิดเปิดเคนนี้แบบเรียบร้อยพี่
อืม
เนี่ย <laughs> คือโมจิคือมันโกงจริงครับเดี๋ยวผมจะ
อ๋ออันนี้คือยังสายดาบอะไรไม่เข้าพี่เลยวะ
ใช่ครับผมเล่นสายดาบนี่ผมแค่ลองสาธิตให้พี่ดูเฉยๆครับ
เออถ้าโดนอย่างนั้นไม่น่ารอดหรอกบุบบับบุบบับบุบบับอ่ะ
ใช่ครับใช่ถ้าเกิดเป็นสายผมนี่โอ้โหแรงแรงแบบแรงเวอร์เลยเดี๋ยวผมลองแบบหนวดดำให้พี่ดูแล้วก็หลบแบบสายดาบ
โอเค
พี่นะสมมุตินะไออันนี้พี่ปิดเคนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ปิดทุกอย่างเลยตอนนี้
แล้วผมดูดพี่อย่าเพิ่งเปิดนะพอดูดเสร็จแล้วผมจะ
โอเค
skill พี่เปิด
อ่า
เนี่ยมันก็จะเปิดหลบได้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจอหนวดดำเนี่ยเขาจะเปิดปิดอย่างนี้กันครับ
อ๋อ โหจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับคือแต่พี่ต้องเร็วกว่านี้นะเพราะว่าบางคนเขาเล่นจูซุยเนี่ยเขาเร็วอย่างนี้เลยพี่
โอ้โหอ๋อโอเค
<laughs> คือแบบมันยังกับปีศาจอะบางคนอะเร็วเร็วจริง
เออ แล้วอย่างนี้มี macro ไหมเนี่ย
มันถามว่ามีไหมพี่มีครับมันมีเหมือนกันพี่ macro อะ
โอ้โหมีหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับมันมีครับเป็น macro ชูซุยครับผมแต่ผมไม่ได้เล่น macro ครับ
ดีแล้วโอ้ยระดับน้องพี่เล่นทำไมถูกไหม30
คือ
ล้าน
ผม ถ้าส่วนใหญ่ที่ผมไป war clan top top มาก็มี macro บ้างพี่ไปเจอมาอยู่ตอนที่ผมไป war clan top top
อ๋อคือมาดูออกเลยใช่ไหมถ้าใครใช้ macro อะไรเงี้ย
ใช่ครับคือแบบมันจะแบบเร็วแบบอย่างกับไม่ใช่มนุษย์อะพี่แบบเร็วแบบเร็วเวอร์อะ
<laughs> แล้วมันจะโดนเหรอถ้าเวลเอ้ยถ้าแบบเร็วๆอ่ะมันจะโดนเหรอ
คือถ้าเกิดมันเร็วเวอร์แบบถึงขั้นแบบว่าแบบโหพี่ต้องรู้จักไอ้หน้าโซโนหลุมแล้วก็ XZ อะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหมันแบบเร็วมากแล้วก็คอน XZ อะไรแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนนะไอ้ซุป V1 อะมาคอน XZ แบบมันต้องเร็วจริงอะถึงจะทำได้แต่แบบบางคนแบบโอ้โหทุกรอบเงี้ยคือมันดูแบบบางคนมันดูออกอะดูชัดเออใช่พี่
เวอร์ไปนะเออ เวอร์ไปเวอร์ไปอันนี้จริงเวอร์ไป
ใช่ใช่คือแบบมันเวอร์ถึงขั้นแบบ เร็วไปเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือผมแบบอันนี้คือผม XZ แบบว่ามือสดนะ
เฮ้ยเลือดเหลือแค่นี้เลยเหรอวะทีเดียว
ใช่ครับ <laughs> เออ
โอ้โห
เนี่ยพี่ประมาณนี้แหละคือไอ้บางคนคือแบบถ้าเกิดใช้ macro มันออกประมาณนี้คือถามว่ามือสดมันทำแบบคล้ายๆ macro ไหมทำได้พี่แต่แบบมันต้องไวไวมากมันต้องแบบไวไวมากเลยพี่เออเอาไอ้ยอันนี้น้องผมเข้ามาน้องเว้นนี่น้องเว้นไอ้นี้อดีตลูก
อ๋อ
clan ผมน้องเว้น
ตึงไหมเนี่ยคนนั้นตึงไหมเนี่ย
ตึงตึงครับเล่นเล่นผลหมีตึง
โอ้โหโอ้ยพลหมีอ่ะพี่ก็มีเหาอ่ะนะพลหมีอ่ะ
ใช่ผลหมี ส่วนใหญ่เขาเล่นกับสายดาบพี่ถ้าเกิดเป็นผลหมีนะเขาจะเล่นแบบว่าเหมือนพวกฝรั่งอ่ะพวกฝรั่งเขาจะชอบเล่นผลหมีแล้วก็สายดาบแบบไว้วัดฝีมือนะก็คือตัดผลดูดออกไปคือแบบว่าเน้น skill สดให้โดนกันประมาณนั้นนะพี่
อ๋อเออแต่มันเล่นที่ก็โดนจริง
แบบคล้ายๆโลกูน่ะประมาณนั้นพี่
<laughs> คล้ายๆโลกู
ใช่
มามามาเดี๋ยวให้พี่สู้กันนะไอชินอนก่อนเหรอ
ใช่ครับให้ชินอนก่อนครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมเอาเนื้อซ้ำดับเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราไม่ไปสู้สู้สู้ที่นี่เลยไม่ไอจะได้ไม่เสียค่าหัว
โอเค
อ๋อโอเคโอเคเออเรามี save ปะเนี่ย
อ๋อมีครับมัน save ให้เลยครับพี่ถ้าเกิดพี่ตายที่เกาะนี้เพราะว่า Blox Fruits มันอัปเดตมาใหม่มันปรับแล้วมันไอ้นี่แล้ว
เออดีนะ
ใช่นะครับพี่เข้า
เอ็งจะให้พี่เอาจริงเลยไหมเดี๋ยวว่าไง
ครับเอาจริงเลยก็ได้ครับพี่
นี่นะ โอเคโอเค
นี่พี่สู้อย่างนี้ครับออกอย่างนี้เพราะว่าไอ้
อ๋อออกไปแล้วสู้เหรอ
เพราะสนามที่โลกสามมันทางเนินมันขึ้นเออใช่เยอะมันเลยไม่เหมาะ
แค่ไป โอเคโอเคต้องนับไปได้หรือว่าเริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยพี่
เริ่มเลยครับ
โอเคโอเค
ลืมบอกไว้พี่เว้นเขาชอบเรียกผมว่าพี่ชิโกะ
ใช่
<laughs> จากชิโร่เป็นชิโกะแล้วครับผม
อุ้ย
เฮ้ยแชมป์จะแพ้นะเฮ้ยชินอนโอ้เจอเสือดาวพลังความโกงเข้าไป
แอด
<laughs>
คือผลเสือดาวพี่แบบพี่กะระยะเอาแล้วก็พี่ก็สแปมเนี่ยครับคือผลไม่มีอะไรเยอะเลยมันแบบเน้นสแปมอย่างเดียวคือผมไม่ต้องสอนอะไรเยอะเลยผลเสือดาวเนี่ยมันโกงอยู่แล้ว
โอเค เออก็โกงจริงนะ
ใช่อุ้ยเฮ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 ้ยเกือบโดนแล้วนะเกือบโดนควงแล้วนะ
แรงจังวะเสือเอือตาย
เฮ้ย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 เอาเดี๋ยวนะตายเลยเหรอ
นี่ skill
ตายเลย
โกงวะชิโนะชิโนะ
โกงโกงโกง
<laughs> เฮ้ยมันโกงจริงพี่เสือดาวเนี่ย
ไอ้ยเอาลองเอาโมจินี่มีใครเล่นโหดไหมอยากสู้กับโมจิอะ
โมจิอ่ะพี่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสายใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่เอาแบบทีเดียวตายนะให้พี่เล่นเลยอย่างนั้นอะ
แป๊บนึงนะ อ๋อโอ้โหไอ้ถ้าเกิดจะปราบเสือดาวจริงมันต้องเล่นโมจิแบบ one shot จริงๆอ่ะพี่มันถึงจะไอ้นี่เพราะว่าถ้าเกิดแบบเน้นต่อยก็คือแบบเจอเสือดาวกินหมดอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเอาลองดูอะ โอเคอะเดี๋ยวสู้อะน้องคงเสร็จเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกันดีกว่านะทุกคนโอเคไหม
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดาบแป๊บหนึ่งครับพี่
โอเคได้ได้ได้
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวลองกับพี่เต้ยหน่อย
มาแล้วครับเจอตัวตึงอันนี้คือที่หนึ่งไทยแลนด์เลยปะเนี่ยอันเนี้ยเจอโน้ตหนึ่งไทยแลนด์
โอ้ไม่พี่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นมีคนโหดๆกับผมก็มี
เคยไหมแบบที่หนึ่งไทยแลนด์ตอนเมื่อก่อนอะแบบโนหนึ่งเลยอะ
อ๋อไม่เคยครับพี่ไม่เคยคือ Blox Fruits มันยังมีคนเก่งๆกว่าเราอีกเยอะครับ
เอาจริงเหรอ โอเค
ผมไม่ได้คิดไอ้ไปไกลขนาดนั้นครับพี่เต้ยเอ้าพี่เต้ยมาเข้านี่มา
ไม่แต่ก็โนหนึ่งอะไว้นี่ไงวงการ YouTube ไง
อ๋อโอ้ยผมไม่น่าขนาดนั้นพี่คือผมแบบเป็นคนแบบถ่อมตัวอยู่แล้วพี่ไม่ผมไม่ได้ไปคิดอะไรขนาด
<laughs> อ่าถ้าแบบแม้ถ่อมตัวเอาแบบชัวร์ๆเลยอะ
อุ้ยผมไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่วะพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่แล้วกันนะเดี๋ยวพี่เขียนที่คลิปเลยมา
<laughs> โอ้ไม่ต้องเขียนก็ได้พี่ <laughs> เอ้ยผมลืมเปลี่ยนหมัดว่ะมันต้องใช้ God Human
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรถือว่าต่อยพี่แล้วกัน
ลืมเปลี่ยนหมัด ผมใช้หมัดซุปอะโหลืมเปลี่ยนหมัดปกติผมเจอเนี่ยผมจะใช้หมัด God โอ้ยไม่ได้ไอ้นี่ว่ะเอ้ยแต่ก็ได้อยู่
อืม
อู้ เอ้ยโอ้โหโดนต่อยขาดอุ้ย combo พี่ไม่ได้เลยเมื่อกี้ อุ้ย โอ้
อุ้ย
อุ้ย
พี่ตายเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่ไอ้ buff ผมมันแรง <laughs> นี่เห็นไหมพี่คือความโกงของเสือดาวเนี่ยมันโกงมากเห็นไหมพี่ขนาดพี่แบบค่าหัวน้อยแบบยังกดดันแบบผมที่แบบว่าค่าหัวเยอะได้เลยอ่ะ
โอ้แรงจัด อ๋ออันนี้คือมัน
ใช่คือมันโกงจริงพี่เสือดาวอ่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าค่าหัวประมาณเองนี่คือแบบแรงมากเลยเหรอ
ใช่ครับมันแรงมากถ้าเกิดใส่กับค่าหัวน้อย
โอเคป่ะพี่พร้อมแล้วพาพี่ไปล่าค่าหัวเดี๋ยวาอันนี้คือเดี๋ยวพี่โอเคอยู่ใช่ไหมช่วยอันนี้ช่วยได้เยอะป่ะ
ใช่ใช่ครับถือว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่าไอเสือดาวเนี่ยมันคือมันโหดมากอะพี่คือแบบต่อให้แบบคนที่แบบว่าไม่เคย PVP มาก่อนแล้วแบบมาเล่นอะโอ้โหมันก็ถือว่าตึงมืออะถ้าเกิดเราไปสู้แบบคนจริงๆอะ
<laughs> จริงจริงจริงแต่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าถ้าแบบเราเล่นเป็นทีมมันช่วยได้เยอะมากเลยนะ
โอ้ช่วยได้เยอะเลยพี่ถ้าเกิดไปเล่นเป็นทีมอะ
เออคำรามแบบเออ
ใช่ใช่
เดี๋ยวแก้ทีมไว้ก่อนจะได้เข้าไปเซิร์ฟสาธารณะ
ไอเสือดาวแบบว่าส่วนใหญ่คนเล่นหนวดดำแล้วเจอเสือดาวเขาจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปดูดเสือดาวเท่าไหร่เพราะเสือดาวมันสามารถเคาน์เตอร์ได้เลยพี่
อ๋อใช่ใช่มันมี
ใช่ใช่ถ้าเกิด
skill แบบรอ อยู่ใช่ปะ
ดูดพลาดทีนี่คือเคาน์เตอร์แบบทันทีเลยครับแล้วก็เจ็บด้วย
ประมาณ2-3 พันอ่ะอันนี้คือค่าหัวพี่นะ2-3 พันเลยอะ
ใช่ครับ
ไอ้ยนี่คืออะไรเลือดน้อยจังอ่ะ
เลือดน้อยเอ้ยเลือดน้อยอย่างนี้มันไปเปิดศึกกับใครมาป่ะเนี่ย
เอาตีไม่ได้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยพี่มันมีคนออกเอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ได้ได้ไปไปไป
พี่วิ่งวิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่เลยเออเนี่ยนะตามต้องตามต้องตามไอ้นี่เวลตัน
เอาตีไม่ได้เว้ยมันปิดไว้มั้ง
เอ้ยปิดไว้อ่ะพี่เอ้ยพี่หลัง
เออ
ผมหลังผมหลังผมมีหลังผมมีนี่
โอเคพี่กำลังไปกำลังไป
ไอ้นี่เลือดน้อยด้วย
เอ้ยมันอยากปะทะกับค่าหัว30 ล้านเหรอพี่ว่านะใช่ไหมเอ้ยอยู่ข้างบนเหรอ
เอ้ยผมว่า ไอ้ผมลงมาลีนนะ
เอาใช่เหรอ
<laughs> ใช่ครับโอ้มันเข้าไปแล้วอ่ะพี่โอ้โหช้าไป
ไม่เนี่ยใช้ทักษะพี่พี่พิมพ์ให้ดู
ใช่ครับพี่ต้องพิมพ์ P P ไปเดี๋ยวดูดิมันจะมีคนออกมาเปล่า <laughs> เฮ้ยพี่มาแล้ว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 เว้ยผลสายฟ้ามันหนีเก่งนะพี่ต้องระวังหน่อยเฮ้ย cyborg ด้วยว่าโอ้เขาจะเอามาขัดโมจิเนี่ยแต่ว่าเขาโอเคเสียใจด้วยพี่เต้ยไม่ได้เล่นโมจิเว้ยนี่ไง
ไม่มีอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย ได้ได้ได้ <laughs>
เฮ้ยเพราะว่าเผ่า cyborg มันขัดโมจิได้นะพี่
พี่ตามหมดโชว์ปะ
อุ้ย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 พี่เต้ย combo สุดอุ้ยเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้นะ
เฮ้ยหูฟังพี่ดับว่ะแป๊บนึงนะ
พี่เต้ยปิดให้ได้พี่นิดเดียวตาม
อยู่ฟังดับผ่านละ
มันเอาให้เอาสุดเลยเฮ้ยพี่เต้ยมีคนทำ bug ดาบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ละอย่างนี้มันไม่ได้การละมันจะมาลักข้าหัวพี่ผมต้องเข้าไปหยุดชะงักมันไว้เอาเฮ้ยมันฝั่งมาลินเดียวเดียวผมเลย พี่เข้าไปหยุดชะงักไม่ได้
เรียบร้อยจบเอ้ยชิโร่ตอนนี้พี่ไม่ได้ยินเสียงเองนะเว้ยเพราะหูฟังพี่ดับ
จบเอ้ยสวยพี่ เขาหนีไปสู้กับพี่ข้างบนเลย เนี่ยพี่ดูดิคือเสือผลเสือมันโกงขนาดไหนเนี่ยคุณดิพี่แบบวิ่งไล่กดดันแบบยับเลยอ่ะ <laughs>
เฮ้ย skill นี้มันไกลยังวะ
อ๋อ อ๋อเขาเล่นสายฟ้า
พี่เหนื่อยตาไปอย่างเงี้ย มันเป็นเทคนิคของเขาเหรอ
เออไม่มันไม่เชิงเทคนิคคือส่วนใหญ่นี่เขาพยายามจะเลี่ยงการสู้มากกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าผลมันโกงพี่เขาเลยเลี่ยงการสู้เลย
โอเคงั้นพี่ถอยละ เฮ้ยพลเราเปิดเองวะน่ะ อ๋อเอาคนนี้ไปฟาร์มพี่ลองไปเปิดดิ
เออลองพี่เอาวินาทีนี้เอาข้าวหัวใครได้เอาหมด <laughs> เฮ้ยเขาหนีไปนู่นแล้วพี่หนีต้องตามต้องตามต้องตาม
<laughs> ไอ้ยคนนี้ก็เปิดนี่คนนี้เยอะ โอ้เจอเยอะมากเติมเนี้ย
เดี๋ยวไอชินอนพี่ชินอนใจเย็นไอ้นี่ไอคนเปิดอยู่นี่ไอ้นี่ไอ้มันสู้พี่มันสวน
เอาใช่เหรอ ได้ได้น้อง
ไอ้สวนเว้ยสวนเว้ยเอ้ยสวน อุ้ยเซเบอร์ว่ะ ยุคสมัยใหม่ว่ะ ไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่โอ้ยโดนควงไปแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้
ตาย
เอาตายเขา reset เลยเหรอพี่
พี่ฆ่าเองเลย
อ๋อโหหายไปเลยเอ้ยนี่นะ 16ล้านเอา 16 ล้านออกเซิร์ฟไปแล้ว
โดน skill แซดมั้ง อ่ะเออใช่ออกไปแล้วเรียบร้อย
เห็นว่าพี่คือผลมันโกงถึงขั้นที่ว่าคือเขาพยายามเลี่ยงการสู้เลยอะเพราะว่าคือเขารู้แล้วว่าสู้ไปคือแบบเหมือนฝืนอะ
เออจริงแต่ว่ามันจะมีสองผลที่กล้าสู้กันที่พี่เคยเล่นนะที่พี่เคยพีจะมีผลเสียกับผลโมจิ
ใช่ใช่
เออที่เขาจะสู้กับพี่เขาเออส่วนใหญ่แต่เสียพี่ว่าเสียโกงกว่าว่ะนะพี่เคยลองละน้อยอ่ะถ้าคนโมจิไม่ให้เป็นอ่ะ
คือเสือมันกดดันสายดาบได้ดีมากพี่คือสายดาบรับมือยากมาก
ใช่ใช่มันดันแบบดันไปเลยอ่ะ มันดันแบบดันดันไปเลยอ่ะ
ใช่
เออแล้วเวลาที่แข่งเขาห้ามเล่นผลเสียกันปะ
ผมปัจจุบันผมไม่ได้เปิด clan นะผมไม่รู้ว่าเขายังแบนผลเสือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะแบนแหละถ้าเกิด clan top แบบดังๆของไทยนะเขาน่าจะแบนแบบไม่ให้ใช้ผลเสือ test เพราะว่าคือแบบมันไม่ต้องใช้ไอ้นี่เลยอะไรเยอะเลยพี่คือแบบสแปมเรื่อยๆแม่งก็กดดันเขาได้แล้วครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะลองตามลองตาม
อ๋อ จริงจริงจริง เขาจะเอาไหมน่ะเอ้าทำไมต้องตามเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปตามไปฆ่าเลยพี่เวลาล่าค่าหัวเงี้ยปกติเขาวิ่งไล่เลยครับผมก็วิ่งไล่อย่างเงี้ยแหละเพื่อเอาค่าหัวถ้าฆ่าไม่ได้ก็ตอนนี้เขาปิด VP ป่ะพี่ต้องลอง
เออเขาปิด
ปิดเหรอพี่
ได้อ๋อคือเวลาล่าล่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเดือดจัด
ใช่ครับคือเจอใครมันใส่ได้หมดเลยพี่ เพราะเวลาผมล่าผมว่าเจอใครผมก็วิ่งเข้าไปไล่ฆ่าเลย
อ๋อ หมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหยังเรายังไม่3 ล้านเลยอ่ะ
เอ้ยพี่
ไอ้คนนี้เอาปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยโดนไหมนะพี่
ไม่โดนเลย
ไม่โดนนะเดี๋ยวลองดูเรื่อยๆก่อนก็ได้พี่
พี่ตามไปเดี๋ยว
ไอเราตามไปด้วย
เหมือนเขาไม่ได้เปิดนะพีพีคนนี้
ผมว่าไม่น่าเปิดเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเปิดก็ได้เอ้ยพี่เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋ออาชินอนนี่หว่าตกใจหมดนึกว่ามีคนออก
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนย้ายเซิร์ฟเลยก็ได้ครับ เอ้ยพี่ใส่น้ำแข็งก่อนใส่น้ำแข็งนั่นน่ะเออนั่นน่ะโอ้กัดพาหัวมาแล้วเฮ้ยเออนี่ควงไปเลยเอ้ยเว้นดูโมจิตื่นพี่เดี๋ยวแม่งเข้ามาหน่อยพี่ไอ้พวกโมจิตื่นนี่คือไว้ใจไม่ได้นะพี่เดี๋ยวแม่งชอบเข้ามาแบบหลอยตอนคนยืนดู
ได้ได้ได้
PVP กันเอ้ยสวยพี่โอ้โหหายเลยหายไปเลยเอ้ยโมจิตื่นเขาออกมาแล้วพี่
จบละน้อง ใช่เหรอ เอ๊ะแต่ไม่จำละ
เอ้ยไล่ไล่พี่ไล่เอ้ยตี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 เออเขาสู้เหรอวะ
ไม่โดนเลยเหรอมันเปิดพีพีวะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่สู้อ่ะพี่เขาไม่สู้เขาไม่สู้เอ้ยน้ำแข็งว่าไงน้ำแข็ง
เฮ้ยสู้อยู่น้ำแข็งสู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาเว้ยน้ำแข็งใจนักสู้มาแล้วเว้ยเฮ้ย เยือกเย็นอย่างน้ำแข็ง
เฮ้ยน้ำแข็งอ่ะ
อ๋อโดนแข็งอ๋อเออใช่พี่ต้องระวังหน่อยเพราะเสือดาวมันจะเพราะว่าน้ำแข็งมันสู้เสือดาวได้ค่อนข้างดีพี่ต้องระวัง แต่ก็แพ้ skill Z เสืออยู่ดีผมว่า อุ้ยอุ้ยโคตรสวยพี่โห
<laughs> ทำได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย 3 ล้านแล้วน้องเฮ้ย
แป๊บเดียวเองพี่ เอ้ยโมจิมาแล้ว
3 ล้านแล้วว่ะใช่เหรอมาจิมาเหรอ
นั่นนะโมจิตื่นมาอยู่นู่นแล้วพี่เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอ้าวพี่เต้ยใส่แล้วข้าหัวไปเอ้ยนี่แหละเนี่ยพี่เจอใจนักสู้ไงเลือดนักสู้ไงดี
อ๋อเออเรื่องดีเขาจะได้เก่งๆนะ
พี่จะได้ค่าหัวเรื่อยเลย ใช่ใช่
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอพี่ไงเดี๋ยวไปดูผลงาน
เออ
ก็ปิง
อ๋อเรียบร้อยหายไปเลยเดี๋ยวพี่เต้ยเฮ้ยพี่เต้ย 3M แล้ว mission complete แล้วพี่
<laughs> โกงจังวะผลเนี่ยโคตรโกง เออ3เลยนะทุกคนโอ้โห
3M แล้ว mission complete แล้วเอ้ยมันมี นี่โมจิไอ้นี่โมจิตื่นนี่โมจิตื่นพี่ไอ้นี่โมจิตื่น
เอ้ยมาตอนจบว่ะ ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยสกิลโดนสกิลโดนสกิลโดนพี่สกิลโดนเอ้ยรอบนี้นัวเลยไปพี่หัวเข้าหัวแล้ว
โดนเอาเลยพี่เอาเลยโมจิไม่ทันได้สวนโมจิไม่ทันได้สวนอุ้ยเจ็บ ทุบหายเรียบร้อย
ตายแล้ว
โอ้โห
อ๋อนี่คือมันไม่อยากสู้เหรอแล้วเว้นสู้กับใครอ่ะเอ้ยอ๋อมาจิอ๋อโอเคโอเคพี่ดูบ้างเนี่ยรอบนี้
เอ้ยอันนั้นเว้นไปสู้โมจิตื่นพี่ เนี่ยพี่เห็นไหมถ้าเกิดเขาไม่เจอกับเสือดาวหรือว่าผลสแปมเนี่ยเขาจะสู้ทันทีเลย
อ๋อ
<laughs> คือเขารู้แล้วว่าสู้ไปไงคือเขาแบบเขาสู้กับพี่ยากไง
อ๋อใช่แต่ฝรั่งเขาดีนะเขาแบบว่าอันเนี้ยถ้าเป็นคนไทยนี่คือเปิดเลยไม่ลงไม่นับด้วย
ใช่ <coughs> เอ้ยพี่โมจิตื่นใหม่แล้วพี่ใหม่แล้วมาแล้วพี่เต้ยระวังไว้
แต่เขาก็มีสเต็ปอยู่นะ ใช่อะ
เอ้ยมันเปิดว่ะโอ้โหไอ้นี่มันกลายมาล้างแค้นวะเนี่ย <laughs> มันเปิดอีกแล้ว
โอ้ยค้างไอ้พี่ต้องใช้วิชาสแปมละ
มันหนีพี่หนี เอ้ยมันสวนพี่ว่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเคพี่ถอยมาให้เว้นสู้
มันเป็นปะเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นปะเนี่ย
เขาหนีพี่อย่างเดียวเลยเขาไม่เคาน์เตอร์อะไรพี่เลย
แล้วเขาเตอร์พี่ตายแล้ว
เขา
เคาน์เตอร์โกงอย่างนะโมจิอ่ะ
ถ้าเกิดเขาเคาน์เตอร์พี่ด้วย skill X แล้วก็ล็อกด้วย skill V โอ้โหนี่คือเรียบร้อยเลยจบเลย
เขาหนีอ่ะ
อ๋อเอ็กวี
เดี๋ยวพี่ยังไง 3M แล้ว
เออใส่หนีนะ
เว้นไงบ้างอ๋อให้เว้นสู้ไปก่อนก็ได้อ้าว
ทำอะไรก็ได้พี่หรือยังไง
เว้นชนะแล้วเหรอ
ไม่เขาหนี
อ๋อเขาหนีอ่ะเอ้าทำไมเขาหนีอ่ะ
เออน่ะเขาสู้กันแล้วน่ะเขาสู้กันแล้ว
เอ้าขนาดผลหมีเขายังหนีเว้นเลยนะ
<laughs>
เอ้าอะไรวะน่ะเอ้ย
มา น่าจะอุ้ย
เอาก่อนปิดคลิปเจอประเด็นเอ้าอย่างนี้หนวดดำ
อ๋อไม่มีจบ
เอ้ย
หนวดดำจะเจอก็ไม่บอกแหม
โอ้โหเอายังไงครับยังไงเอา มาแล้วโอ้โหคลิปนี้พี่เตย มันเลยโอ้โห
เออมาเลยมากับชิโร่วันนี้
ไม่ค่อยกล้าดูดเท่าไหร่พี่ถ้าเกิดเจอเสือดาวผมก็เป็นเนี่ยโอ้โหหายเลยเรียบร้อย
โอ้แต่เขาเข้าหัวเยอะนะคนนี้หมื่นกว่าเยอะมาก
ใช่ใช่พี่ถ้าเกิด ค่าหัว2.5 ล้านขึ้นไปแล้วเขาเวลตันจะได้10,000 กว่าแต่ถ้าเกิดค่าหัวต่ำกว่า2.5 ล้านแล้วเวลตันจะได้8,000ครับประมาณนี้
เออจริง
อะไรพี่ชิโกะ
อ๋อ
โอเคนะครับก็วันนี้มีเพียงประมาณนี้นะพาพี่เต้ยมาล่าค่าหัวมันเลยครับ mission complete แล้ว 3M ใช่ไหมพี่
มันจัด ใช่
โอเคนะครับแล้วถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็พี่เต้ยด้วยนะครับนะพี่เต้ยอยากฝากเลยนะครับ
ครับก็ใครที่อยากจะดูตอนพี่พีพีก็มาดูช่องพี่ได้นะบอกเลยช็อตพีพีเยอะเหมือนกันนะคลิปนี้
ใช่ครับก็ใครที่อยาก
คลิปนานจริง
ใช่ใครที่อยากดูมุมของทางฝั่งพี่เต้ย PP ก็ไปดูที่ช่องพี่เต้ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เห็นมุม PP ที่ชัดกว่านะครับแต่ผมเป็นแค่คนที่คอยติดตามนะครับแล้วไม่ให้กันพี่เต้ยโดนลุมไปประมาณนี้ดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
มันมีช็อตหนึ่งไอ้ที่หูฟังพี่เต้ยดับแล้วแบบไอ้มันมีไอ้คนทำ bug ดาบผลผ้าเข้ามาผมมายุ่ง
เอาจริงเหรอ
ผมใช่ใช่ใช่แต่ผมเข้าไปดูดมันเข้าไปช่วยไม่ได้ไงคือ
อ๋อโอเคเออเดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวพี่ไปดูโอเคป่ะ
มันมาลีน ใช่ใช่โอเคครับพี่อ่ะนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่เต้ยด้วยนะครับนะ
พี่ไปดูโอเคอะปิดเลย ครับ
ก็เราวันนี้ผมกับพี่เต้ยขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมพี่เต้ยบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ